S B S D B S N H H D B B B F S H A H 2 E B เดิร์ก4เบิร์กเปรียมหาเทพกลับมาเกิดใหม่กลายเป็นหมอเทวดา แถมยังกลายเป็นคุณพ่อแม่ของลูกก็สวยราวกับนางฟ้านางสวรรค์ แถมลูกสาวที่น่ารักยังไม่เถียงที่จะหาแม่คนที่สอง คนที่สามลูกคนนี้ช่างเป็นเด็กไหวพริบดีจริงดีจริง555 พลังของพระเอก พลังลมปราณแห่งพงไพรช่วยในการรักษาฟื้นฟูร่างกายลดความเจ็บปวด วิญญาณเทพช่วยให้พระเอกอย่างรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ลำดับชาวยุทธในโลกมนุษย์ ขั้นหมิงขอบเขตที่ 1-9 ใช้กำลังภายในในการต่อสู้ได้ ขั้นอ้านขอบเขตที่ 1-9 สามารถปล่อยพลังลมปราณออกไปทำร้ายคู่ต่อสู้ได้ บรรพจารย์ขอบเขตที่ 1-9 สามารถดูดซับพลังฟ้าดินมาใช้ในวรยุทธ์ได้ ลำดับพลังในโลกเซียน เลี่ยนที่ขั้นแรกเริ่มในการฝึกเทียบได้กับขั้นหมิงขอบเขตที่ 9 กงจี เทียบได้กับขั้นอ้านในโลกมนุษย์ จินตาน เทียบได้กับบรรพจารย์ในโลกมนุษย์